Motion Elements.
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วกับวิชาภาษาไทยกับครูปูนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วหรือในชั่วโมงที่แล้ว เราได้เจอกันในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องของการเขียนในเรื่องของการเขียนคัดลายมือนะคะ ช่วงที่ 1 ช่วงที่ 2 แล้วก็การเขียนอวยพรไปแล้วใช่ไหมคะเป็นไงบ้างนักเรียนสามารถเขียนเป็นหรือเปล่าเขียนให้ผู้ใหญ่เราสามารถใช้คำพูดแบบไหน ใช้กับ ผู้ใหญ่อวยพรเลยเราต้องใช้คำแบบไหน นักเรียนคงทราบกันแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้เราไปดูต่อในเรื่องการเขียนเอ๊ะวันนี้ครูปูจะพาไปการเขียนเรื่องอะไรนะเราไปดูต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ นักเรียนเห็นบทความที่ครูให้ดูไหมคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม ตอบได้ไหมเอ่ย อันนี้คืออะไร ใครตอบครูได้คะ มีรางวัลให้ด้วยนะ คือคำขวัญวันเด็กของปีอะไรคะ ปี 64 นั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของคำขวัญตอนที่1นะคะ ใน เมื่อวานเราในเรื่องของ การ เรียนเรื่องอะไรคะ การคัดลายมือไปแล้วทั้งสองอย่าง ต่อมาวันนี้เราจะมีในเรื่องของคำขวัญนั่นเอง เอ๊ะคำขวัญจะเขียนยังไงนะ มีใครรู้จักคำขวัญไหมคะ มีคนรู้เก่งมากค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ เสียสละพัฒนานำคุณค่าสู่ไหนคะ สู่สังคมนะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำขวัญนนี้ไหมคะ เคยนะคะ คำขวัญนี้นะคะ ได้ยินที่ไหนคะ ที่สายสไลด์ทั่วไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของคำขวัญง่ายๆนะคะ ถ้าทุกคนในสังคมปฏิบัติตามคำขวัญนี้จะเกิดผลดีคะ ผลดีประเทศก็เจริญนั่นเอง นักเรียนเคยได้ยินคำขวัญอื่นอีกไหม เคยไหมคะ เคยคำขวัญจากโรงเรียนเราคำขวัญอะไรเอ่ย มีใครตอบครูได้คะคำขวัญโรงเรียนเสงี่ยมพิทยานุกูลคืออะไร ใครตอบครูได้ครูมีรางวัลให้นะคะ ค่ะมาดูนะคะ การเขียนคำขวัญคำขวัญหมายถึงอะไรคะ คำขวัญก็คือถ้อยคำที่เขียนขึ้นเพื่อจูงใจผู้รับสาร ผู้รับสารคืออะไร เรานี่แหละค่ะ ผู้รับสารหรือผู้อ่านนั่นเองทำให้เกิดความประทับใจให้ข้อคิดหรือเป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆนั่นเอง เอ๊ะแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ค่ะมาดูนะคะ การเขียนคำขวัญคำขวัญหมายถึงอะไรคะ คำขวัญก็คือถ้อยคำที่เขียนขึ้นเพื่อจูงใจผู้รับสาร ผู้รับสารคืออะไร เรานี่แหละค่ะ ผู้รับสารหรือผู้อ่านนั่นเองทำให้เกิดความประทับใจให้ข้อคิดหรือเป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆนั่นเอง เอ๊ะแต่เป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ค่ะมาดูอันที่สองกันสังคมปลอดภัยชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน อันนี้จะเป็นในเรื่องของวันต้านยาเสพติดนั่นเองก็คือวันที่ 26 มิถุนายนจะเป็นวันยาเสพติดนะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเชิญชวนนะคะ ให้สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจได้ร่วมกันมาก็คือต้านไม่ให้ลูกหลานนะคะ ห่างไกลยาเสพติดนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นบทความของคณิษฐาธิราชเจ้านะคะ พระคณิษฐานนั่นเอง คือจะเป็นในเรื่องของปีวัวคือปีฉลูนะคะ ท่านได้ประทานพรให้พวกเรานะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของคำขวัญนะคะ ค่ะจากการเรียนมาแล้วเรามาสรุปเนื้อหากันไปเลยว่าคำขวัญคือถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่ออะไรคะ เพื่อเตือนใจหรือเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตมีลักษณะเป็นการเชิญชวนหรือขอร้องให้ผู้อ่านนั้น ได้ฟังหรือยึดเป็นแนวทางปฏิบัตินั่นเอง ให้เกิดเป็นแนวทางผลดีต่อตนเองและก็ส่วนรวมนะคะ วันนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ เป็นความโชคดีของป.6 นะคะ พรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะ เราเรียนกันเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันกันได้เลย และสามารถที่จะเอาไปใช้ กับผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ที่เรานับถือเอาไปใช้ได้นะคะสำหรับชั่วโมงหน้าเราค่อยเจอกันอีกทีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ